สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด Gluta Story เตือนพลุประทัดหนึ่งดอกอาจทำให้หมาหายไปตลอดกาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตรงกับวันลอยกระทงในปีนี้ประเพณีโบราณของไทยที่กลายเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองสุดฮิตต้องมีการจัดงานรื่นเริงจุดพลุจุดประทัดซึ่งไม่เป็นมิตรต่อสุนัขอย่างมากเพจ เฟซบุ๊ก Gluta Story ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สอง ล้านคนได้ออกมาโพสต์เตือนภัยเรื่องการจุดพลุและประทัดระบุว่าพลุประทัดแค่หนึ่งดอกอาจทำให้หมาหนึ่งตัวหายไปตลอดกาลลอยกระทงและปีใหม่นี้ดูแลหมาอย่างใกล้ชิดขังในห้องกรงปิดบ้านให้ดีล่ามสายจูงอยู่เป็นเพื่อนคอยสอดส่องอยู่ในสายตาเพื่อไม่ให้น้องเผชิญกับความกลัวเสียงพลุคนเดียวในทุกๆปีมีหมาหายเพราะเสียงพลุจำนวนมากทำให้น้องแพนิคและวิ่งหนีไปเรื่อยๆจนหลงทางทำให้ถูกรถชนบ้างตกท่อบ้างประสบอุบัติเหตุบ้างและส่วนใหญ่ไม่กลับมาผมเลยอยากทำโปสเตอร์นี้มาเพื่อเตือนทุกคนในวันนี้ว่าอย่าปล่อยให้หมาอยู่ลำพังในคืนลอยกระทงนะครับโพสต์นี้กลายเป็นไวรัลมีคนกดไลค์มากกว่า หนึ่งจุดแปด หมื่นครั้งและแชร์ไปกว่า ห้าจุดเจ็ด พันครั้งพร้อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายโดยส่วนใหญ่ก็คือผู้มีประสบการณ์ตรงเข้ามาเห็นด้วยเพราะเป็นผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขที่ต้องคอยปลอบสัตว์ของตนเองหรือคนที่เคยสูญเสียขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ